นี่เน่ นี่เน่แปะ เออ เสร็จแล้วนี่คือเขตป้องกันภัยแต่ว่ามันเข้าทางนี้มาได้ใช่ไหม เฮ้ยไม่นะอันนี้นี่มันเป็นรูสำหรับคนเข้า werewolf น่าจะเข้ามาไม่ได้อันนี้คิดเอาเองนะเออมีความมโนเล็กน้อยถึงปานกลาง นี่ฮะแล้วก็นี่ผมสร้างรั้วเอาไว้แล้วแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะว่า werewolf จะเข้ามาตบเราข้างในนี้ได้หรือเปล่าแล้วก็ผมจะไม่ใช่หอกในการจิ้มมันเลยนะครับ ซึ่งก็คือเราจะให้หอกเนี่ยจิ้มมันไอหอกรั้วแหละแล้วก็เราจะซ่อมด้วยนี่ไงซึ่งก็คือระหว่าง werewolf มันกำลังตีรั้วเนี่ยเราก็นี่ซ่อมไปพลางเลยด้วยนะครับแบบว่า <laughs> ล้อมรอบแล้วก็ป๊อกป๊อกป๊อกเห็นไหม เก้าเอ๊ะเลือดกูลดเอ๊ะ เลือดกูหายไปไหนเนี่ย <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวนะ กูไม่ใช่เดินเดินแล้วเออเพิ่งรู้ตัวว่าหอกจิ้มตายอะไรอย่างงี้จิ้มหำอ่ะ คือมันอยู่ระหว่างสะดือลงไปอ่ะ เนี่ยเลือดลดสงสัยน่าจะโดน ไอ้นั่นวะเอ้ยต้องพูดว่าผมไม่ได้นอนเออใช่พวกผมสร้างเนี่ยตอนกลางคืนแล้วอ๋อพอเราไม่ได้นอนเนี่ยมันก็จะไม่เพิ่มเลือดให้เราด้วย โอ้โคตรใจร้ายเลย <laughs> ก็บอกว่าอ๋อนี่นายคิดจะใช้ช่วงเวลาในตอนกลางคืนให้เกิดประโยชน์สินะงั้นมึงไม่ต้องเพิ่มเลือด ใช่ครับคือเมื่อคืนเนี่ยผมสู้กับสัตว์ประหลาดเสร็จใช่เปล่าแล้วก็ผมก็เอ่อไปทำการตัดไม้เพื่อมาสร้างกำแพงตรงนี้ต่อเลยเอ้ยต้องพูดว่าเป็นรั้วไม้แหลมเนี่ยต่อเลยนะแล้วผมไม่ได้นอนนะซึ่งก็คือมันให้เรา up perk เอาเองแต่ว่าผมไม่ได้นอนไงแล้วพอเราไม่ได้นอนมันก็เลือดไม่เต็มให้ ใจร้าย <laughs> ทำไมเกมใจร้ายงี้วะเนี่ยโอ้โหมันบอกโอ้นายเลือกไม่นอนเองเนี่ยงั้นมันก็เลือดลดต่อไปซะอย่างเงี้ย ใจร้ายจังเลยแต่ว่าช่างมันเป้าหมายเราสำเร็จลุล่วงแล้วนะครับนั่นก็คือสร้างรั้วเฮ้แต่ว่าจากที่ผมไปดูรั้วมันนี่คือรั้วมัน ต้องพูดว่ามัน <laughs> มันมีรูให้เข้าได้เออแล้วก็ พอผมพูดถึงการสร้างรั้วเนี่ยผมนึกถึงเกมนั่นนะ The Infected เนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าเราสามารถวางไอ้ไม้แบบเนี้ยแบบเนี้ย กั้นไว้รอบๆบ้านแล้วมันจะไม่มีฝูงซอมบี้เข้ามาได้ซึ่งก็คือมันจะเดินเข้ามาติดไอ้ไม้แบบเนี้ย แล้วผมก็เลยคิดอยู่ว่าเอแล้วไอ้เกมนี้นี่มันจะเหมือนกันหรือเปล่าวะ ใช่ครับนี่ไงเป็นแบบเนี้ย เนี่ยคือมันเดินติดได้นะเนี่ยแล้วผมไม่รู้ว่าพวก werewolf มันตบไอ้เนี่ยได้หรือเปล่า นี่คือที่ผมคิดนะ ซึ่งถ้าเกิดมันตบไม่ได้เดี๋ยว <laughs> ผมพูดเลยว่าไอเนี่ยมันจะเป็นรั้วที่แท้จริงเนี่ย แถมสร้างง่ายด้วยสร้างไม่ยากนะแต่ว่าเออ เราก็ต้องหาอะไรมากั้นเออไป เอาอันนี้กั้นไว้เออแล้วก็เดี๋ยวไปตัดไม้มาไม้ stick แล้วก็เอามาใส่แล้วก็เอาไม้ซุงมานิดๆหน่อยๆแล้วก็มาลองดูว่าคืนนี้เนี่ยว่ามันจะสามารถตบรั้วที่ใส่ไม้ซุงไงเออลองดูว่ามันตบได้หรือเปล่าคือถ้ามันตบไม่ได้เนี่ย <laughs> ผมพูดเลยฉันจะไม่ใช้รั้วไม้แล้วเรารักสันติสุขนะครับไม่เราไม่อยากให้มีการสูญเสียเลือดเนื้อโอ้แต่ว่านี่ฮะเราจะขนไม้เนี่ยแล้วก็เอาไปใส่แล้วก็ลองดูว่ามันตบพังได้หรือเปล่า เออแต่ว่าแป๊บนึงนะ ผมต้องไอ้นี่ก่อนด้วยต้องดูก่อนผมต้องใช้ไอ้เนี่ยขวานทุบเอาดู ว่ามันมีหลอดเลือดเกรดลดหรือเปล่า อุ้ย มันอยู่ได้ร้อยนึงไง คือผมว่าถ้าเกิดอันไหนที่มันมีหลอดเลือดเนี่ยต้องพูดว่าค่าความคงทนเนี่ยนะมันก็น่าจะพังได้หมดอะดินี่ไง ก็ต้องซ่อมด้วย เออแต่ไม่แน่มันอาจจะเป็นบั๊กก็ได้ <laughs> คือถ้าเราใส่ไม้สูงเข้าไปเนี่ยมันอาจจะนี่ไงมันอาจจะกันได้ก็ได้นะพวก werewolf อะโดยที่มันอาจจะตบไม่โดน อันนี้ผมเดาเอานะคิดเอาเองครับฉันคิดของฉัน เอาเองอ่ะเนี่ยกันไว้ประมาณนี้ก็พอแล้วก็ลองดูว่ามันตบได้หรือเปล่า ส่วนรั้วไม้ อันนี้ก็ความคงทนสองร้อยหกสิบอืมถือว่าเยอะกว่าเอ่อที่ใส่ไม้ซุงอะนะมันหนึ่งร้อยแต่นี่มันสองร้อยหกสิบ ซ่อม ซ่อมไม่ยากด้วยนะแป๊บๆก็คือเคาะสองสามทีอ่ะมันก็เต็มร้อยแล้วผมว่า werewolf มีโดนจิ้มตาย <laughs> เสร็จแล้วก็ตอนที่มันกำลังตกอ่ะผมก็นี่ไงนั่งตอกไปตอกไปตอก <laughs> แล้วให้พวกมันเนี่ยโดนไม้จิ้มกระซวกตายไปซะประมาณว่าพวกแกไม่ย่อท้อที่แดกเนื้อฉันเลยใช่ไหมเนี่ยมันบอกเฮ้ยอย่างน้อยกูจะขอแดกเนื้อมึงสักคำเถอะอะไรอย่างงี้ แล้วก็โดนกระซวกตายไปซะ อันนี้ต้องใช้ไม้ซุงสองแล้วก็เหล็กสองเหล็กแบบเป็นแท่งอะนะสอง อันนี้เนี่ยผมว่าเราก็จะมาคราฟรั้วแบบเป็นเหล็กเลยด้วยแล้วกันแล้วก็ลองดูว่าค่าความคงทนมันเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะลองคราฟดูสักอันละกันเนอะอันเนี้ยลองคราฟดูมันต้องใช้เหล็กสองใช่เปล่าเหล็กแบบเป็นแท่งอ่ะเป็นแท่งนี่ไง ซึ่งมันก็ต้องใช้ไอรอนสองอันนี้หลอมเสร็จแล้วเก็บเออพอดีเลยแล้วก็หลอมต่อไป เหล็กสองแล้วก็ นี่ไง ปึ๊บ นี่มาเป็นแท่งแล้วก็ต้องใช้ไอ้แท่งเหล็กเนี่ย สองอันสรุปก็คือต้องใช้ไอรอนสี่โอ้โหโคตรเยอะเนี่ย ถึงจะได้รั้วมาหนึ่ง เอ๊ะแต่ว่าจะลองดูก่อนละกันลองดูลองดู แล้วก็ไม้ซุงสอง ปึ๊บปึ๊บวางเอาไว้แม่งโคตรกินทรัพยากร เอ้ยไม่ใช่เอาไปใส่ดินี่ไงเย้เสร็จแล้วก็ดูความคงทนหน่อยดิเท่าไหร่ เอ๊ะ เฮ้ย ทำไมผมทุบไม่ได้วะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ หรือว่ามันไม่มีวันพังวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนใช่เหรอ ฉันว่าไม่ใช่นะเนี่ย เอ๊ะหรือว่ามันไม่มีวันพังวะเนี่ยคือผมผมทุบไม่ได้ เอ้ยแปลกๆแล้ว อ๋อกูทุบไม่โดนอุ้ยแต่ว่าหกร้อย หกร้อยห้าสิบแม่งเอ้ยตอนแรกผมนึกว่าแม่เจ้านี่เราเจอของบั๊กของเทพในเกมแล้วเนี่ยเอาไม่กูทุบไม่โดนเชี่ย แต่ว่าหกร้อยกว่าเลยแน่ โคตรอึดถึกเลยครับ อืม แต่ว่าไอ้หกร้อยเนี่ยผมพูดเลยว่ามันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะถ้าเกิด เราไม่มีอะไรมาป้องกันในระหว่างที่ไอ้นั่นน่ะจิ้มมันซึ่งก็คือถ้าเกิด werewolf มันมาเนี่ยมันมันก็จะเข้ามาตบรั้วตรงนี้นะครับแล้วเราก็อยู่ข้างในบ้านใช่เปล่าแล้วเราก็สามารถที่จะไอ้นี่ได้ครับก็คือเอาหอกเนี่ยจิ้มมันตรงเนี้ยได้ในระหว่างที่มันกำลังตบรั้วนะครับแล้วแต่รั้วกำลังจะพังเราก็ซ่อมเออก็แค่นั้นแหละ แต่ว่าติดแค่ว่าเออกูอยู่นอกบ้านดิก็ไม่ต้องอยู่ในบ้านอ่ะ <laughs> มันก็มันก็ไม่เข้ามาตบบ้านเราแล้วอ่ะแค่นั้นเอง เพราะงั้นก็เลยคิดอยู่บ้านจำเป็นไหม อืม จำเป็นแหละเนอะอยู่เพื่อความสบายใจครับเออเพื่อความสบายใจตอนนี้ผมอยากไปหา iron เพิ่มมาก่อนแบบยังไงเอามาใส่ ให้ครบเนี่ยมันจะได้หลอมได้เร็วๆแล้วก็ไปขุดแร่เพิ่มด้วย ประเดี๋ยวค้อนก็ไปเก็บไว้ก่อนไปไปขุดแร่แล้วก็เอ๊ะไปขุดแร่แล้วก็กลับมาที่ ที่แคมป์ทันวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไป ซะหน่อยไหนๆก็ว่าง เบอร์อันนี้เริ่มมืดหรือยัง <laughs> เดี๋ยวกูไม่ใช่วิ่งครึ่งทางแม่งมืดกูกรีซนะแผนการทดลองของเรา มีอันเป็นล้ม ล้มพับอะ ล้มพรุบล้มพรุบ เฮ้ยได้อยู่แหละผมว่าเดี๋ยวไปไปเหมืองก่อนนะครับ ไปเหมืองทันไหมเนี่ยเอ้ย เอ้ยทันไหมเนี่ย <laughs> เอ้ยหรือว่ารออีกสักวันดีกว่าไหม ผมว่าเหมืองค่อยก่อนก็ได้นะเราไปฟาร์มไอ้นี่ก่อนแล้วกันเออฟาร์ม iron นะครับเอ้ยต้องพูดว่าฟาร์มแผ่น scrap นะครับไม่แน่มันอาจจะเกิดใหม่แล้วก็ได้ นี่ไงถ้าเกิดสัตว์ประหลาดเกิดแสดงว่าของกล่องมันเกิดแล้วเอาละถึงเวลาปล้นของจากสัตว์ประหลาดมันบอกโอ้มึงยังปล้นจากปีศาจอีกเลยเนี่ยใช่โทษทีพอดีฉันต้องการหา scrap แล้วก็อย่ามาตบกูด้วยเดี๋ยวเสียเลือดเล่นไม่ดีน้องไม่ดีเออ เออเลือดยังไม่ลดเนอะยังไม่ลดดีครับเพราะว่าคืนนี้มันอาจจะเดือด นะไม่รู้สิเพราะว่ามันเป็นการทดลองครั้งแรกของเราด้วยไม่แน่เผลอๆมันอาจจะตบตบพร้อมรั้วแล้วก็พร้อมคนไปด้วย <laughs> มันตบพร้อมคนที่อยู่ข้างในไปอ่ะกูแตก อ่าแล้วก็ อืมโอ้โห ไม่มีดวงเลยใช่ไหมเนี่ยกับ scrap เอ้ยเอออันนึงอันนี้ก็สร้างเตาได้อีกหนึ่งเตาแล้ว เออกว่าจะเจอ แล้วก็เดี๋ยวไปตรงเสานี้ด้วย อย่างที่บอกเกมเชี่ยนี่มืดไวแล้วก็กล่องตรงนี้เกิดยังเนี่ยก็อุตส่าห์ผ่าน กล่องเกิดใหม่หรือเปล่าเกิดใหม่แล้วเออสักหน่อยสักหน่อยนิดนึงนิดนึง นะ เออน้ำโอ้แบตเตอรี่ yes เปียด กูเลยอย่างชอบเลยเวลาต้องการของที่ต้องการแล้วมันไม่ drop ให้เนี่ย อายมืดแล้ว แรงก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ โอ้โห recharge นานนี่มาแล้วแล้วก็ติดอีก รีบๆเลยครับเดี๋ยวแผนการเราล่มอยู่ในบ้านนานเผลอๆแม่งบุกมาแล้วประเดี๋ยว แล้วก็ scrap ใส่อันไหน อันนี้อันนี้มีอยู่แล้วเออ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  แบตเตอรี่เอาไปเก็บ bandage เก็บไว้ที่ตัวก็ได้ ไอ้นี่เอาผักมา กินแล้วก็ save save ก่อน save เสร็จอย่าลืมเอาค้อนไปเดี๋ยวไม่ได้ทดสอบ <laughs> โอเคพร้อมเสร็จมาเลยครัช เออแบกไฟไปด้วยดีไหมแบกไฟไปสักอันสักอันมันมืดมันมืด มันมืดมันมืดเออเร็วๆเลยเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาแล้วเดี๋ยวมันเปลี่ยนเป้าหมายจากพังรั้วมาพังบ้าน ชิบหายเลยนะตั้งไว้เออ <laughs> ฉันจะส่องหน้าพวกแกตอนตอนโดนรั้วจิ้มตายด้วยความน่าสมเพชนี้ มาเลย เอาละถือเตรียมซ่อม <laughs> โคนเตรียมประกอบมอนรอตัวประกอบฉากมาเข้าฉากมาเลยน้อง ผมพร้อมแล้วแค่จะลองดูว่าเราจะโดนลุมตบเละหรือเปล่า มาฮะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอเดโดนจิ้มเออแล้วก็ซ่อมด้วยซ่อมด้วยติดติด ติด เออ ว้ายน่ากลัวไปแล้ว ซ่อมซ่อม เออให้รั้วจิ้มมันไปให้รั้วจิ้มมันไปตายไปซะ เออตาย เฮ้ยมันพังไวมันพังไวเชี่ยเชี่ยเชี่ยมันพัง มันพังไวมันพังไว เดี๋ยวเดี๋ยวหัวไม่ทัน โอ้ยเฮ้ยตอนออกมันมีแรงด้วยนี่หว่าเชี่ยแล้วมันต้องใช้แรง กูติด ว้าย ไปเอ้ยโอ้ เอาไม่ทันวะชิบหายแล้ว ไปเอ้ย ผลประกอบการ เห็นแล้วว่าเละ เอ้ยแต่ว่ามันใช้ได้อยู่นะเนี่ยตีแน่อันนี้ตายด้วยว่ะตีแน่เฮ้ยแต่ว่าเนี่ยจิ้มทีเดียวก็ตายเพราะมันโดนจิ้มมาเยอะแล้ว เออรั้วก็ช่วยเราได้เยอะครับแต่ว่าโดยรวมแล้ว เออไม่ work <laughs> แถมไอ้รั้วตรงเนี้ยมันตบพังไปเลยแล้วด้วยไอ้ที่ใส่ไม้ซุงอ่ะ โอเค สรุปใช้ไม่ได้สินั้นเนี่ย อ่ะ ซ่อมไปก่อน สรุปนะครับคือตอนแรกผมนึกว่าค้อนเนี่ยเออผมก็ลืมสังเกตหลอด stamina ไปเลยนะตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ใช่แรงด้วยไงคือมันนี่ไงทุบแล้วมันเสียพลังงานด้วยเสร็จแล้วพอเราเหนื่อยมากๆเนี่ยมันก็ทุบต่อไม่ได้ <laughs> แล้วจังหวะนั้นแหละมันก็จะตบรั้วแหก เอาไม่ทัน สวยชะมัดเลย สรุปนะครับเราก็ต้องวิ่งไล่จ้วงมันเอานี่แหละนะเออนี่แหละดีสุดแล้ว เชี่ยเอ้ย แผนการ <laughs> แผนการที่เราอุตส่าห์คิดมาเป็นปีๆไม่ work จริงๆเหรอเนี่ย ทุเรศที่สุด ทำลายความหวังของมวลมนุษยชาติ มนุษยชาติจะไม่รอดเพราะรั้วอันเดียว นี่มันน่าเศร้านะเนี่ย เฮ้อ เอ๊ะ งั้นก็ โอเค เอาแร่มาหลอมก่อนสรุปปฏิบัติการแอบใช้กลโกงไม่ได้ผลนะครับแล้วค้อนเหมือนจะเจ๊งไวด้วยนู่นดิเนี่ยลองดูดิซ่อมไปไม่เท่าไหร่เองพังไปเกือบครึ่งแล้ว <laughs> แผนการนี้ของเรามันใช้ไม่ได้ ว่าเอ้ยฉันอุตส่าห์คาดหวังมีความหวังสุดๆมึงดันเหนื่อยอีก มันต้องมี stamina เยอะๆเว้ยครับ เออแต่ว่าถ้าเกิดให้เลือกระหว่างตีแรงกับ stamina นี่ผมเลือกตีแรงเอาไว้ก่อนเนี่ยทำไม ยากเย็นขนาดนั้น เอ๊ะนอนอัพเนี่ยความแรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วอะ เออแต่ว่าก็ยัง มันก็รู้สึกเหมือนมันจะต้องจิ้มประมาณสี่ทีนี่แหละ คือมันตายภายในสี่ทีอะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปแคมป์ตรงนี้ก่อนละกันนะของเอ้ยตัวกล่องมันก็น่าจะเกิดแล้วแล้วเดี๋ยวไปหา scrap เสร็จแล้วเดี๋ยวไปขุดแร่นะพอไปขุดแร่มาเยอะๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาทำไอ้นั่นนะเป็นรั้วกำแพงเหล็กเอาไว้ครบทั้งสี่ด้านนะครับเอ้ยสามด้านเออก็คือกันไว้ก่อนนะยังไงมันก็ต้องตบพังอยู่ดีถ้าเกิดเรายังอยู่ในบ้านนะเพราะงั้นสู้นอกบ้านนั่นแหละหนทางที่ดีที่สุดเดเพ่รอนานไหม ผมมาเอาของแล้วก็มาเอาถังอีกหนึ่งถังด้วย เอ๊ะนั่นสัตว์ประหลาดหรือเปล่าอ๋อหมูปรีปรีมานี่เลยปรี มาแล้วนี่เด็มันเดินทะลุเต็นท์ได้ด้วย เออเอออันนี้ก็ห้าทีหรือเปล่าหรือว่าสี่วะ ตะกี้ผมจิ้มไปสี่หรือห้าลืมนับอ่าเดี๋ยวขอขอ นับอีกที หนึ่งสองเออ สามสี่ สี่ที จากเดิมที่เราจิ้มห้านะครับรู้สึกนะใช่ไหมที่เราจิ้มห้าอันนี้ตายภายในสี่เออก็ตายเร็วขึ้นนะ แต่แบบว่า เอออัพแต่ damage นี่แหละโอ้โห เออ scrap อย่างนี้แหละ ขออีกหนึ่ง อีกหนึ่งโอ้ย เก่งสวย มาแล้วจ้าเอาถังวางไว้ก่อน นี่แน่เอา อืมวางไว้ก่อนแล้วก็ scrap นะครับอันนี้มีอยู่ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง อันนี้ก็ศูนย์ สองเอาวันนี้ก่อนแล้วกันใส่ไป นี่แน่แล้วก็หายก้อนอันนี้มอดแล้ว ใส่ฟืนเพิ่มเบนเดดเก็บ น้ำเก็บแล้วก็เดี๋ยวไปขุดแร่เพิ่มขุดแร่นี่เราไม่ต้องเอาขวานไปหรอกนะเพราะว่าเราไม่ได้ฟาร์มอะไรอยู่แล้วลดพื้นที่ช่องด้วย เนื้อก็กินซะเลยเออแล้วก็วางไว้ ส่วนผักเดี๋ยวระหว่างทางก็คงเดินเจอหอกต้องพาไปครับเดี๋ยวแม่งเดินเพอเดอร์ประเดี๋ยวเจอหมีโฟทัม ไปเดี๋ยวไปขุดแร่เพิ่มเติมนะครับแล้วก็มาหลอม แล้วก็มาสร้าง โอ้สรุปรู้ว่าใช้งานไม่ได้เว้ย คือมันใช้ได้แหละแต่ว่ามันก็พังเลย <laughs> ทำได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็พังไปเลยแล้วก็ต้องเอามาตอกใหม่อีกทีถ้าเกิดคุณอยากจะใช้งานอีกรอบสองนะซึ่งไม่ไหวแล้วกูขี้เกียจกว่าจะตัดไม้แล้วก็มาวางรั้วเป็นล้อมรอบนี่ผมพูดเลยว่าโคตรเหนื่อย ต้องพูดว่าโคตรใช้พลังงานเยอะ เยอะสุดๆสูตรเดิมก็คือวิ่งจิ้มนั่นแหละดีที่สุดแล้วครับอืมสูตรวิ่งจิ้มเออแล้วก็ไหนๆก็จะแวะถ้ำแวะไอ้นี่ด้วยรีโอทาวเวอร์ ก็น่าจะมีกล่องเกิดใหม่ใช่ป่ะ พี่มาเพื่อหาเออผมไม่ได้พาขวานด้วย พี่แอ็กก็น่าจะจ้วงได้ใช่ป่ะเนี่ยจ้วงกล่องไง ได้เนาะ กูเลยอย่างชอบ แม่ง <laughs> เดี๋ยวครับครับใหม่ก็ได้โอ้ ครับไงนะ ขวานหิน หนึ่ง stick สองสตแล้วหนึ่ง stick ต้องหาไม้เองโอ้เสียเวลาอีกเชีย ไม่หิน หินสองครบกูเจอหินครบก่อนไหมกันเนี่ยนี่ไง เออ ดีที่อยู่ใกล้ๆนี่แน่แล้วก็ stone axe เออผมก็ลืมไปเลยไงว่าตรงนี้มันมีกล่องด้วยก็เลยไม่ได้พาขวานแต่ว่าอันนี้มันเป็นขวานลายๆไงเราทิ้งไม่ได้ เจอเป็นเดทไม่ต้องนะไม่ต้องไม่ต้องเออนี่แหละ ได้มาอีกหนึ่งเตา เยี่ยม มาและจ้ามาขุดแร่เพิ่มโอ้โหแล้วพอมาขุดแร่นี่ก็ได้ทรัพยากรมาเพิ่มอีกไอ้นี่ทิ้งไปเลย เป็นเดท ไอ้นี่ขวานทิ้งไปได้ไอ้นี่ก็ทิ้ง <laughs> ทิ้งเป็นเดทเลยอะเสียดายของว่ะเออเก็บไว้ก่อนไปเอ้ย เออ เออ โอเคได้แร่มาประมาณนี้ผมว่าก็น่าจะพอนะ เออส่วนตรงนี้อีกสองก้อนรวมแล้วก็เป็นห้าก้อนนี่ก็ไม่ต้องก็ได้เนอะ เออไม่ต้องแหละไปกลับบ้าน เอ้ยหิวน้ำนิดหน่อยดื่มด้วย คือตรงถ้ำเนี่ยมันก็เหมาะแก่การสร้างบ้านนะแต่ว่าคุณลองคิดดูนะมันมีแค่ทางออกทางเข้าทางออกอะแค่ทางเดียว คือถ้าเกิดเออเราวางรั้วไว้เยอะๆใช่ป่ะรั้วหนามแหลมอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดมอนมันพังเข้ามาได้เนี่ยผมบอกเลยว่าเราจะโดนลุมกินโต๊ะ <laughs> มอนบอกโอ้เหมือนมีใครเตรียมเนื้อบาร์บีคิวอยู่ในห้องน่าอร่อยจริงเลย กับคุณนะอะไรอย่างงี้ตายเปล่าเลยครับเพราะงั้นไม่เอาดีกว่าเนอะบ้านในถ้ำนี่เป็นความคิดที่โคตรจะห่วยแตก มาแร่อ่าแล้วก็เดี๋ยวเอาแร่ไปหลอมเพิ่มเอา scrap ไปใส่ก็ได้มาอีกหนึ่งเตา เยี่ยบอยอันนี้ก็หลอมเสร็จแล้วเอาไปใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ได้มาสี่เตาแล้วหลอมแบบ The Vast ได้ยังแม่งจะมืดอีกแล้ว โอ้ยอยากเหยอยากเหยแล้วก็ใส่หนึ่งสองหนึ่งสอง อย่างละสองไปก่อนไปเดี๋ยวค่อยหามาเพิ่ม <laughs> ตอนนี้ก็ต้องหลอมไปทิ้งไว้ก่อนจริงครับไอเกมเกมนี้เนี่ยควรมีรถเข็นผมพูดเลยรถเข็นเนี่ยคือมันจะได้ขนมาทีเดียวเยอะๆอันนี้ต้องวิ่งวิ่งไปไปกับกับนี่ยังเหนื่อยเลยครับคุณสร้างเกมแม่งก็ขี้เกียจคนเล่นก็ขี้เกียจ <laughs> คนเล่นบอกมึงมึงไม่เพิ่มรถเข็นมาสักทีวะเนี่ยแล้วก็เก็บแร่มาเดี๋ยวเอามาทำเป็นเหล็กเส้นเลยละกัน หนึ่งสอง สามสี่ ต้องใช้แปด ใช้แปดเลยนะครับถึงจะได้ไอเนี่ยมา สองอัน ห้าหกเจ็ดแปดเออ เสร็จไอ้นี่ครับหนึ่ง สองเหล็กนี้ต้องต้องได้มาสี่สาม สี่โอ้ใช้แร่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเสร็จแล้วก็พอเราสร้างรั้วเสร็จแล้วก็มาโดนสัตว์ประหลาดตบพังในคืนเดียวกูร้องนะพูดเลย แล้วก็นี้ใส่หนึ่งสองใส่ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดไม้ซุงมาใส่ อ่าโอเคใส่เสร็จแล้วก็ตัดไม้ซุงตัดในคืนละลอน ของเราหน่อย หลอมเสร็จแล้วแร่เออเก็บหนึ่งสองสามสี่ เฮ้ย เฮ้ยมันมาไวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมาไว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเพิ่งเริ่มมืดพวกเวท โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้มันเกือบตบบ้านเชี่ย โอ้ย เอ้ย แล้วมันหันไปตบไม้แล้วเออจากนั้นก็ช่วยดึงดูด เฮ้ยทำไมวันนี้มันมาไววะเนี่ยแล้วตาสีแดงด้วยหรือเปล่าหรือว่าผมคิดเองวะนั้น อาจจะคิดเองก็ได้แต่ว่ามันวิ่งไวอ่ะ เออ เอ้ยทำไมคืนนี้มันมาแปลกๆวะเฮ้ย จริงผมว่ามันมันมาไวแปลกๆนะผมว่าคำนวณไว้แล้วมันน่าจะอีกสักพักนึงอ่ะ โอ้ย โอ้ยมันวิ่งไวด้วยผมว่าแปลกๆเนี่ยมันตาสีแดงหรือเปล่า คิดเองหรือเปล่า <laughs> เป็นมึงโหดขึ้นวะ โอ้ เออ เดี๋ยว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 เบาๆเนาะเบาๆไม่มีแรงเออปีเตอร์ ตายอย่างยากนี่แน่นี่ตาย เวดดีโก้ เออ เอ้ย เออเสียงอะไรวะดังควบควบเจ๊เจ๊เออเอ้ยมันมาอีกแล้วกำลังเสริม มาจากไหนเนี่ย อุ้ยเชี่ย เชี่ยเลย <laughs> หน้าชาเฮ้ยกูตายเฮ้ย เดี๋ยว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  เชี่ยเชี่ยเชี่ย เอ้ย เออ เบาๆน้องเบาๆกูติดบ้านเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยมาติดบ้าน เออขึ้นเนินมาตีแด่ เชี่ยเชี่ยเอ้ยโอ้ยมันมันตบโหดไอ้ไอ้โหดเนี่ยเรื่องปกติแต่ว่ามันมาเร็วขึ้นแล้ววิ่งเร็วขึ้นด้วย ผมรู้สึกเนี่ย รู้สึกแปลกๆอืมเอ้ย เอ้ย เออไม่กี่แน่ จ้าเฮ้ยโอ้โห เล่นสกูล่อเล่ มึงก็ไม่มีเวฟสองใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วเดี๋ยวนะ กวางวัดกวางมาตายจากไหน แล้วรั้วไม้มันตกไปเรียบร้อยแล้วไม่เหลือ เฮ้ยกวางกวางบอกอ๋อกูโดนลูกหลง <laughs> แบบกูหนีไม่ทันโดนสัตว์ประหลาดตบแน่ๆเลย แกนี่มันช่างสวยจริงๆเลยอ่ะเก็บเอากลับไปเด็กนี่ไงมันตบบ้านกูพังจนได้ เฮ้ย ดียังไม่พังเนอะ ดีที่รั้วตรงนี้ผมยังไม่ได้เอ่อทำการประกอบเพราะไม่งั้นมันคงตบพังไปแล้วด้วย โอ้ เชี่ย มันมาไวเกินผมรู้สึกแปลกๆเลยนะตอนที่มันมา เนี่ยไม่คือผมยังไม่ได้ใส่แร่หลอมเลย โอ้มันเปลืองฟืนเปล่าๆเลยเนี่ย Holy shit อ่ะเดี๋ยวนอนเลยละกันวันนี้นอนเร็วนอนเร็วหน่อยพอดีเจ็บตัวเดี๋ยวเผลอๆหมีมา last shot กูตายเปล่านี่แน่ โอ้ มาไวกันจังเลยวันนี้คืออะไรครับเนี่ย <laughs> มันบอกเออพวกกูไม่ได้กินเนื้อมึงเลยอ่ะมึงรอมันนั้นยี่สิบกว่าวันแล้วมนุษย์ ขอแดกสักคำเถอะ เนี่ยตามันแดงๆด้วยหรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะ ผมจำไม่ได้ว่าในวันปกติเนี่ยหรือว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยตามันสีแดงหรือว่าสีส้มหรือเปล่า ผมอาจจะคิดมากไปก็ได้นะเออมันอาจจะสีตาปกตินั่นแหละนะอันนี้คิดเอาเองนะครับอ่ะเดี๋ยวสร้างบ้านสร้างอะไรก่อนต้องประกอบรั้วใหม่ก่อนแป๊บนึงอันนี้ใส่ข้างหลังเย้เสร็จ อย่างน้อยเราก็กันไว้ก่อนก็ดีกว่ามันพังทั้งหลังตรงนี้เลย <laughs> นี่แน่ เออ แล้วก็ประตูตรงนี้ด้วยอยู่ดีๆก็เข้ามาตบบ้านพี่ได้ยังไงกันครับเนี่ย เออ เออไหลไหลไหลไม่ ไม่ <laughs> ขึ้นไปก่อนเว้ยเอ้ยกูจะไหลไกลเฮ้ยกูเหนื่อยกว่าเดิมเนี่ย โอ้โห กูเกลียดพื้นที่บ้านตัวเองสุดๆเลยอะไรโดนใจให้กูมาสร้างบ้านตรงนี้วะเนี่ย ไปเอ้ยขึ้นไป เอออย่างน้อยก็กลับด้านก่อน ปึ๊บ แล้วก็ไม้แพลงหนึ่งสองสามสี่ อ่า เสร็จอ๋อจริงๆมันเสร็จนานแล้วแหละมันเพิ่งมาพัง <laughs> อ่า และเร็วอ่ะโอ้เดี๋ยวไม้แพลงนี่เนี่ยเอาไปสี่เลยแล้วกันหลอมทีเดียวใส่ไม้แพลงมันได้เยอะ สองสาม สี่ โอ้ โคตรปาดเหงื่อสรุปแผนการกับดักสวนสัตว์มนุษย์ใช้ไม่ได้ผลนะครับคือเราไปเป็นสัตว์ในกรง <laughs> แล้วก็ให้พวก werewolf มาตบรั้วแล้วเราก็ซ่อมเนี่ยมันทำไม่ทันนะ แผนการล้มเหลวนะครับ น่าเศร้าจริงๆเลยคืออุตส่าห์คิดว่าเป็นแผนการที่ดีแล้วเชียว ก็โอเคผมก็สลับเกม Odd Woods นะครับสำหรับ part part นี้นี่ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะครับนี่เนี่ยเก็บศพด้วย